เงินแค่นี้นะ
อัน แม่
จ้า
ครับ
ให้คนมาหลายมันวะ
โอ้ย
เออ
สองอัน276น่ะมันสองอัน726น่ะไฮไลท์เด้อ
เดี๋ยวก่อนนะแม่เบิ่งก่อนว่ามีบ่ เออ ของแม่ชี ของคุณแม่บ่มี726มีตั้งแต่178แล้วก็72แม่เขาสองตัว
โอ้เขาสองตัว 72 ติ
ฮัลโหล
ครับผมเขาสองตัวใช่ไหม
เออเขาสองตัวอยู่ติมีคนมาโทษเขาอยู่บ่
เอ่อ อันลงคลิปไปแล้วเขาเจ้าจักโทรมาบ่โทรมาแม่ก็มิดอ่อนท่อนอยู่ <laughs> เออของ
มันก็สิได้หลายยุ่นละเนาะดูดามกันบ่ปากกันเนาะ
ครับผม ครับของแม่ชี72เข้าตรงๆครับ
โอ้ของแม่ชีจำปี72เข้าตรงเลย
ครับผมเข้าสองตัวแม่
สงสัยเขา
อัน62 627บ่มีมีแต่สองตัว62 72
บาดเดวันนี้ข้างล่างตัวใหญ่บาดเดตรงข้างล่างน่ะตัวไหนบาดนี้
ข้างล่างของแม่นี่บ่มีแม่ข้างล่างมันมีแต่62 63แล้วก็
อ๋อ
ครับผม
ข้างล่าง06บ่
ข้างล่าง62กับ63บ่มีมันออก02แม่
ฮัลโหล
โอ้ออก02เนาะได้แต่ 72ว่าติ
ครับ ครับแม่ของเขาแม่เขา72ตัวบนตรงๆเลยแม่มันมีเลขแม่เขา
เอ อ โอ้เขาพักเนาะ 72นี่เนาะมื้อเช้าไก่
บอกปิงบ่ได้โทรมาด่ากู
ครับ
ย้ายซี่น่ะไป 72
กูบอกว่ากูบ่ได้ซื้อกูนางตัวกูว่า
ครับผม
เอ
ตัวมัน
อเขา
อันเดี๋ยวนี้
ว่ากูบ่ได้
ถือเขา
แม่ไปอยู่
ซื้อ
งวด
ไสแม่
กูเขียนไว้กูบ่ได้ซื้อ
ก้อนเขา ฮะ
แม่ไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แต่กูมาโทรบอกย้ำกูแน่กูบ่ย้ำกู
อันยุสีขามาเด้อ
ฮะ
บอกว่าให้ซื้อให้ได้เด้หาซื้อให้ได้บ่มีหาซื้อให้ได้
มาถ่ายภาพอยู่สีขาพี่อยู่สีขาอยู่อันนั้นนั่นละคำตะกร้า
กูบอกไล่ไปจังซั่น
โอ้อยู่คำตะกร้าพุ่นน่ะ
กูก็ว่าเอ้า
เอออยู่คำตะกร้าได้บาทเนี่ย
กูก็บ่ซื้อกูบอก
ป้าดยังไงสิไป
กันมา
เจ้า
ฮอดแล้วคำตะกร้าบัดนี้
น้ำเพิ่นอยู่เนี่ย
เฮ็ดนำ บ่เลขออกมาโทรมาว่า
คำตะกร้ากับสีขาวัดสีขาวัดปูสมทบนี่เด้
กูบ่โทรย้ำกูแน่กูบ่โทรย้ำ
โอ้
เออก็มาถ่ายโลด
เอออยู่หันโดนบ่ล่ะแม่
มาถ่ายคลิปก็ได้ ฮะโอ้อยู่นี่
อยู่หันโดน
กูก็ไล่บ่ทุกคน
งานตั้งแต่วันที่7ไปหาวันที่อันวันที่1หาวันที่7พุ่นวันที่ถึง
โอ้ อยู่เป็นเดือนอยู่หันอยู่
โอ้ยอยู่ครึ่งเดือนหรือเป็นเดือนพุ่นแล้ว
บาดนี้เด้อ สั่ง
โอ้ครับครับขั้นเดี๋ยวสิได้ไปหาคุณแม่ให้ดอก
เออมาเด้อมาเด้อมาถ่ายคลิปเอาโอ้ย 27น่ะ72น่ะสิมีคนได้อยู่เนาะแต่เขาบ่ปากเนาะ
ครับครับ เออ กะสิมีคนใดอยู่บ่มันจังไดกับบ่ฮู้กะว่าเลขของคุณแม่เขา
เขาก็ได้หลายอยู่เด้ เขาก็ได้หลายอยู่
เขาตรงๆทั้งคุณ
เออเขา 72 เลยดิ
ได้บ่แม่ทั้งคุณ
ทั้งนี้ก็ได้อยู่พวกไม่ซี่ไม่ซ่าได้อยู่
โอ
เขาถามมื้อเช้าเนี่ยเขาย่างมาแม่หวยออกตัวใดเอาแต่เดา72อ่ะละไปซื้อเอาก็เลยบ่เขาถามบ่ได้เบิ่งหน้าเขาดอกนางในสุ่มเจ้าของในป่านี่
้ <laughs>
เขาถือเขาว่าเขาถืออยู่
โอ้ยินดีนำยีนำครับผม
อันปีกายเขาถือเถอะแต่เขาก็จะได้บุญน้ำเขา
ครับ
เออแต่ว่าแม่ก็ทำบุญได้เยอะดละแต่ว่าแม่ก็ทำไปเรื่อยๆไปสวดมนต์น้ำเพิ่นมาเด้อ
เดี๋ยว ครับผม ครับผม
กันสิมาก็โทรมาหาแม่ก่อนมาทำแต่กามาถ่ายคลิปก็ได้มาถ่ายคลิปแม่
ครับผมเดี๋ยวผมมันได้ไปผมสิโทรหาแม่เด้อแม่
จ้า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 
แต่ว่าอันนี้ได้ต้องงวดแล้วไปแม่
พักกันมาโลด
แต่สามตัวเลย
เออต้องงวดขึ้นไปเลยบาดเนี่ย
กูน่ะบ่ได้ซื้อ
โอ้ เออ
โอ้ 72แม่นๆเลยเนาะ
แต่ตัว
ครับ72บ่ได้กลับเลยแม่ของแม่
โอ้ยบ่กลับเลยเอาโปะเลยเนาะ
ครับ ครับเลขบ่หลายตัวเลขมีแค่สามสี่คู่หนึ่งเลขบ่หลายมันก็เลยบ่ได้กลับ
บาดโอ้ เลขบ่หลายโตเด้องวดนี่แม่ให้งวดก่อนนี่ กันแปลวต้นอันบักให้น่ะ
ครับ
ยายหนึ่งเพิ่นเอาขันหามาแม่ก็เลยไปจุดนั่นให้ได้อัน 076โอ้ยไปซื้อจักคน
โอ้งวดนี้งวดนั้นเลยสามตัวมีคนซื้อเลย
โอ้ยบ่มีคนซื้อเลย
เออ
บัดนี้งวดสองโตเมซี่มาถามแต่ว่าผู้เมซี่ใดเราไปเบิ่งหน้าเพิ่นมันก็สิได้อยู่ที่หัวหนุ่มอยู่
<laughs> ครับ
พระเจ้าสิได้ทำบุญอยู่ดอกมาอื่นวันพระน่ะแม่นบ่
เออ ครับผมแมนอยู่แม่แมนอยู่กะแสดงว่าดีใจนำ
พระเจ้าให้ทำบุญเฮาก็ได้บุญนำเพิ่นเด้
ครับอืม
คันสิมาโทรบอกแม่เดี๋ยวว่าโทรศัพท์แม่มันบ่ดังเลยหำ
โอ้ครับผมอันออกจากคำตะกร้าไปไกลบ่แม่
อันออกคำดัดตาก็มาถามเขาว่ารถวัดที่ขาปูสมทบมันก็บ่ไกลโดกประมาณ2 โล 3 โลนี่ล่ะ
อยู่บ้านนี่หยังแม่
อันนั้นวัดที่ขานี่ก็บ้านที่ขาอยู่แล้วบ้านอันนี้แล้วบ้านอัน วัดที่ขาบอกเขาว่าวัดที่ขาแล้วมันมานางตะคำตะกร้านะเขาสิรู้เลยล่ะ
มันฮอดคำตะกร้าแล้วบ่แม่คือออกจากคำตะกร้าไปแล้ว
ข้ามตาไปหน่อยนึงเนี่ยเฮาฮอดแล้วกาเขาก็ออกมาหน่อยนึง2 กิโลนึงดอกก็ถึงวัดเพิ่นแล้ววัดที่ขาปู่สมทบเนี่ยเขาสิรู้หมดประเทศล่ะ
โอ้อยู่ออกไปทางไหนแม่ออกไปทางมันม่วงบ่หรือออกไปทางอันพรเจริญ
กันบักลาสิมาทั้งบ้านม่วงก็ได้ลูกมาทั้งบ้านม่วงเขาตะกร้าโลดตะกร้าแล้วเขามาวัดนี่โลดลูก
อ๋อคันเฮาไปทางพี่มันสิใกล้กว่าคือไปทางอำเภอสว่างนี่แม่มันใกล้กว่า
ไปเถอะสว่างมันสิโค้งโพดลูกละ
มาทางพี่ได้แม่มันดุงเนี่ยมันโค้ง
มาทั้งบ้านม่วงพี่ละลูก มาบ้านม่วงก็บ่โค้งได้ลูกละเขามาบ้านดุงอะแม่นบ่
ครับ
เขามาบ้านดุงแล้วเขามาบ้านม่วงกับเขาตะกร้าโลดเขาตะกร้าแล้วโทรแม่ก็สิพยายามเบิ่งโทรศัพท์ไปดอกมันบ่ดัง
เดี๋ยวก็สิได้ไปนำไปหาคุณแม่อยู่ล่ะคันฮู้หม่องฮู้บ่อน
นำโลดลูกหลาเขาก็นำมาโลดโอ้ยเสียดายเนาะสองสามงวดแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับผม
แม่ก็บ่มีเงินโทรไปหาเวลาอันนี้อันอีตานั่นดอกอีตาอีหยังเพิ่นอยู่ซังเศร้าน่ะ
ครับ โอ
อันเติม้เงินให้ข่อยแหน่ข่อยสิโทรหาลูกศิษย์ข่อยอันแต่ละคนละคนแล้วก็ได้อยู่72บ่ได้ซื้อแม่เพิ่นว่าโอ้ยตายซ้ำจังดอกก็ได้ว่า
เออ <laughs> เออ
อันนั้นมันคนผมอยากได้หวยอยากได้หวยบักโทรมาย้ำอีกเจ้าอย่าย้ำข่อยเจ้าเอาเพียเดียวเอาไปซื้อโลดเขาว่าซื้อมันเต็มที่โลด
ครับ เออ ครับผม
มาย้ำอีกมื้อเช้ามาย้ำอีกย้ำเฮ็ดหยังวะเขาน้อยบางเสีย
เออ
ไอ้ก็น้อยยังมันบอกซั่นโลดเด้เป็นแม่ซี่ก็ได้มีศีลเต็มที่อยู่แล้วเว้าได้อยู่แล้ว
เออ
บารมีมันเสียมาเอี่ยมอยู่แล้วบ่ได้สนใจไผเด้เจ้ามาย้ำเฮ็ดหยังก็ให้เจ้าเรา27น่ะ27
ครับเออ
72เจ้าซื้อเอาเลยแบบ บ่ได้ซื้อแม่ว่าซั่น
เออ
ตายซ้ำก่อนขนาดนั้น
<laughs> เออ มันอันที่ได้แต่คนเสือเนาะแม่เนาะคนบ่เสือเฮาก็บ่ได้
โอ้ยได้แต่คนเสือเด้อแม่ยายคนนั้นยังได้ทำบุญมื้ออื่นเขาเจ้าก็สิทำบุญกันแล้ว
ครับเออแม่นอยู่ดอกแม่
เข้าก็ได้บุญนำกับเจ้าเนี่ยเนาะ
ครับ
เทวดาสวยเนาะคนนอนใน่ป่าในดงจังซี่
แม นแม่นแม่นี่ล่ะคนมีบุญเพิ่นว่า
โอ้ยคนมีบุญนอนในป่าผู้เดียวซ้ำเนี่ยเขานอนในกุฏวัดที่บ่นอนบัดนี้ตอมันหลาย
อืม เออ โอ้เป็นป้าเป็นป้าซ่าบ่แม่
มื้อนั้นตอยังว่าบักละ แม่ไปนอนในกุฏเจ้าคือนอนในตอเต็มมาซั่นว่าอันบาดนี้ไปนอนได้6มื้อมันบ่ออกมาเด้หำ
เออ
มื้อเก็ดมันละบึงมึงบอกมาได้ตายแล้วเด้อเปิดกูแล้วดอกอันนี้มัน้เฮ็ดทางให้แม่ออกมาได้บาดมันหมอบกราบแม่ก็คือตูเลย
โอ เออ
มันเฮ็ดทางให้แม่ออกมาเต็มไปหมดเลยก็ว่าเจ้าคืออยู่ไว้ต่อว่าแต่ว่าบ่มีดอกว่าแต่ว่าเอาไปเอามาบัดเพื่อนที่หกมาบึงบึงบึงว่าแม่นเสียงรถซั่นดอกเอาไปเอามาบัดแม่นต่อเต็มถีบอยู่
โอ้ โอ
โอ้
้ อืม
ยนอตายนอสันดอกต่อสิตอนมันบ่ตอดเนี่ยแหละ
เออ เออ
แต่ว่ามันเฮ็ดทางให้เฮาซ้ำ
<laughs>
มันเลี้ยงกันหมอบจอบหมอบจับแมบอยู่ป้าดสุคือหูตายจะถู
โอ้ต่อกับหูเนาะแม่เนาะ
เออบัดนี้มึงอย่าอวยตูดมาหากูได้กูย่านแหลมแหลมมึงน่ะเขาน่ะ
อืม
มันก็หดเด้มันก็หดกระตาบเฮาเด้ตอนน่ะ
<laughs> เออ เออครับ
โอ้ยผู้ใดที่ว่าเพ้อเจอล่ะ
อัน อันแม่เลขชุดนี้แม่ได้มาจากไสก่อน
อันเลขชุดนี่แม่ก็ได้นอนนี่น้ำปลานี่ล่ะปู่ย่าเพิ่นมาให้
โอ้ โอ้ครับผมอืมอืม
เออมาเบิ่งแม่นอนโลดนี่แม่นอนก่อนเพื่อนซ้ำบ่มีไผมานอน
ครับผมอืม
แม่ก็อาศัยปู่ย่าเพิ่นนี่ล่ะใกล้ๆศาลานี่ล่ะ
เออครับอืม
ให้เพิ่นเบิ่งแยง
แต่ว่า
แม่บ่นอนดอก
งวดนี้บ่ทันได้เนาะแม่เนาะ
งวดนี้เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวแม่สิจัดการให้
โอ้ครับผมเอาครับ
มาเบอร์ใดล่ะเอาสาธุเอาแค่นี้เด้อ
FC ครับผม เลขของคุณแม่เข่าสองตัว72ตรงๆครับ FC ครับผม้
โอ ยงวดก่อนเขาสามตัวพุ่น
เออ เออว่ามันเข่าสามตัวเนาะแม่เนาะอืม
เอ้ย เอองวดนี้ก็สองตัวเขาเป๊ะเลยบ่ต้องกลับ
ครับครับผม
เออเอาแค่นี้ละเดี๋ยวค่อยเว้ากันเนาะลูกเนาะ
เอาผู้ใดมีโชคมีหมานครับ ครับผมผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมขึ้นฮอดขึ้นถึงคุณแม่นะครับเด้อแม่ชีจำปีครับ
เอ อจ้า
FC ครับผม
คิดฮอดกันทำบุญทำทานต่ออายุกันเด้อลูกหลานก็ได้
เพราะว่า ครับจะได้ไปเยี่ยมไปยามคุณแม่อยู่แต่ว่า
เออมาโหลดลูกหลานกันมาโหลดลูก
มันไกลเติบเนาะแม่เนาะบ่อนใกล้ๆเนาะ
เออโอ้ยบ่ไกลแล้วมันอยู่ที่เรามันปากไปสว่างมาอีกแล้ว
เออ เออครับ
ปากสว่างแดนดินมาอีกมันก็คำตะกร้าไปแล้วเนาะว่านอนนี่บาทไปแล้วเนาะ
ครับผม อำเภอคำตะกร้าบ่ไกลแล้วแม่เขตติดสกลพุ่นแล้วเนาะแม่เนาะ
เอ้ยสักคนบุญแล้วล่ะบัดนี้ก็สิย่างเด้บาดเนี่ย
อืม ระหว่างสามประเทศ สามจังหวัดล่ะสกลกับบึงกาฬ
เอ้ยบ่ว่าแล้ว
เขตติดต่อกับ FC ครับผมเอาผู้ใดมีโชคมีหมานนำคุณแม่ชี จำปีนะครับเด้อจะได้ขึ้นฮอดกันถึงเพราะว่าพ่อไสวก็สิได้เดินทางไปหาค่าน้ำมัน
สาธุสาธุ
อิหยังก็สิได้นะครับเนาะ
ด้วยกัน
ครับผม
อยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุสาธุสาธุ
ครับครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายครับผมสวัสดีครับ
สาธุ เอา สาธุ เรียนกัน